ทำงาน
วันนี้ก็ออกเดินทางมาทำงานเหมือนเดิมตามปกตินะคะ เป็นชีวิตประจำวัน ตื่นเช้าก็มาทำงานค่ะ
เย็นมากเลยค่ะ
อ้าวเห็นว่าต้นหญ้าเขาดอกหายหมดเลยเห็นว่า
ไหนไม่ได้
เฮ้ยฉันเขาพอไทยมันดูขึ้นมาย่างเลยเนี่ย <laughs> ชีวิตทุกข่อยก็ไปจังซี่ทุกมื้อจ้า เฮ็ดงานประจำวันจ้า ใส่แรงงานจ้าอยู่ไสก็เฮ็ดงานคือเก่าอยู่เมืองไทยก็เฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดงาน อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดงานคือกันจ้า บ่เฮ็ดงานสิใส่หยังกิน ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ไสก็เฮ็ดงานหมดแต่ว่ามีความสุขแต่ละคนบ่คือกันเด้อจ้า ทำใจให้สบายทุกอย่างมันก็มีความสุขแต่ถ้าทำใจให้ยุ่งยากทุกอย่างมันก็ลำบาก ใช้ชีวิตให้มันสบายสบายอย่าไปคิดอะไรมากมาย โอ้ยหนาวมือบ๊ายบายด้วยจ้า มือข่อยแข็งไหม